สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องพัฒนาทักษะการแสวงหาความรู้ให้กับตนเอง ทักษะการสร้างปัญญาให้กับตนเองเพื่อนำไปสู่การแสวงหาความรู้ด้วยตนเองมีสิบขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งทักษะการสังเกตคือการสังเกตสิ่งที่เราเห็นสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เราจะศึกษาโดยสังเกตเกี่ยวกับแหล่งที่มาความเหมือนความแตกต่างสาเหตุของความแตกต่างประโยชน์และผลกระทบฝึกวิธีการสังเกตคือการฝึกสมาธิเพื่อให้มีสติและทำให้เกิดปัญญา มีโลกทัศน์ มีวิธีคิด ขั้นตอนที่สองทักษะการบันทึกคือการบันทึกสิ่งที่ต้องจำหรือต้องศึกษา มีหลายวิธีได้แก่การทำสรุปย่อ การเขียนเค้าโครงเรื่อง การขีดเส้นใต้ การเขียนแผนภูมิ การทำเป็นแผนภาพหรือทำเป็นตาราง เป็นต้น การฝึกการบันทึกคือการบันทึกทุกครั้งที่มีการสังเกต มีการฟัง หรือมีการอ่าน เป็นการพัฒนาปัญญา ขั้นตอนที่สามทักษะการนำเสนอ คือการทำความเข้าใจในเรื่องที่จะนำเสนอให้ผู้อื่นรับรู้ได้ โดยจดจำในสิ่งที่จะนำเสนอออกมาอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น การทำรายงานเป็นรูปเล่ม การรายงานปากเปล่า การรายงานด้วยเทคโนโลยี ฝึกการนำเสนอคือการฝึกตามหลักการของการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ดัง ดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถนำเสนอได้ดี ซึ่งเป็นการพัฒนาปัญญา ขั้นตอนที่สี่ทักษะการฟัง คือการจับประเด็นสำคัญของผู้พูด สามารถตั้งคำถามเรื่องที่ฟังได้ รู้จุดประสงค์ในการฟัง ผู้เรียนจะต้องค้นหาเรื่องสำคัญในการฟังให้ดี วิธีการฝึกการฟังคือการทำเค้าโครงเรื่องที่ฟังจดบันทึกความคิดหลัก หรือถ้อยคำสำคัญลงในกระดาษบันทึกที่เตรียมไว้ อาจตั้งคำถามในใจเช่นใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร เพราะเหตุใด อย่างไร เพราะจะทำให้การฟังมีความหมายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขั้นตอนที่ห้าทักษะการถาม คือการถามเรื่องสำคัญ การตั้งคำถามสั้นๆเพื่อนำคำตอบมาเชื่อมต่อให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เรารู้แล้วมาเป็นหลักฐานสำหรับประเด็นที่กล่าวถึงสิ่งที่ทำให้เราฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือ การถามเกี่ยวกับตัวเราเอง การฝึกตอบถามเป็นการฝึกการใช้เหตุวิเคราะห์ สังเคราะห์ทำให้เข้าใจในเรื่องนั้นๆอย่างชัดเจน ถ้าเราฟังได้โดยไม่ถามตอบก็จะไม่ก็จะเข้าใจในเรื่องนั้นๆไม่ชัดเจน ขั้นตอนที่หกทักษะการตั้งสมมติฐานและตั้งคำถาม คือการตั้งสมมติฐานและตั้งคำถามสิ่งที่เรียนรู้ไปแล้วได้ว่าคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรทำอย่างไรจึงจะสำเร็จได้ การฝึกตั้งคำถามที่มีคุณค่าและมีความสำคัญทำให้อยากได้คำตอบ ขั้นตอนที่เจ็ดทักษะการค้นหาคำตอบจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เช่น จากหนังสืออินเทอร์เน็ตคุยกับคนแก่แล้วแต่ธรรมชาติของคำถาม การค้นหาคำตอบต่อคำถามที่สำคัญจะสนุกและทำให้ได้ความรู้มาก บางคำถามคำตอบทุกวิถีทางแล้วไม่พบต้องหาคำตอบต่อไปด้วยการวิจัย ขั้นตอนที่แปดทักษะการทำวิจัยสร้างความรู้ การวิจัยเพื่อหาคำตอบเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ทุกระดับ การวิจัยจะทำให้ค้นพบความรู้ใหม่ ทำให้เกิดความ ความภูมิใจสนุกและมีประโยชน์ ขั้นตอนที่ เก้า ทักษะการเชื่อมโยงบูรณาการ คือการเชื่อมโยงเรื่องที่เรียนรู้มาให้เห็นภาพรวมทั้งหมด มองเห็นความงดงาม มองให้เห็นตัวเอง ไม่ควรให้ความรู้นั้นแยกออกเป็นส่วนๆ ขั้นตอนที่ สิบ ทักษะการเขียนเรียบเรียง คือการเรียบเรียงความคิดให้ประณีตขึ้น โดยการค้นคว้าหาหลักฐานอ้างอิง ความรู้ให้ถี่ถ้วน แม่นยำขึ้น การเรียบเรียงทางวิชาการก็เป็นการพัฒนาปัญญาอย่างสำคัญ และเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ของผู้อื่นในวงกว้างออกไป ขอบคุณครับ